ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม Onepiece Pirate Legend นั่นเองนะครับผมเป็นเกมแนว Turnbased นะครับผมที่จะเปิดเซิร์ฟนะครับผมในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นี่เองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยทีเดียวนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store นะครับผมอยู่ที่ว่าคุณใช้ระบบอะไรนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้อย่าลืมนะครับผม ของแท้เป็นลิขสิทธิ์นะครับผมของบริษัทกาโมคอร์ปอเรชั่นเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าอะไรนะครับผมบริษัทนี้นะครับผมจะดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับผมรวมถึงมีกิจกรรมแจกกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับด้วยพื้นฐานเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมรายละเอียดของเกมก็จะมีมากมายเลยทีเดียวอันดับแรกนะครับผมที่น้องๆต้องทำเลยนะครับเข้ามาก็คือในส่วนของ Adventure ฮะการประจนภัยนะครับผมก็จะมีหลายๆ chapter ให้น้องๆได้เล่นกันนะครับผมซึ่งรายละเอียดของแต่ละการประจนภัยนั้นนะครับผมนะก็จะมีไอเทมข้างล่างนี้นะครับผมให้น้องๆได้ฟาร์มกันเว้ยไอเทมพวกนี้นะครับผมคุณสามารถที่จะเล่นแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ไปอัพตัวละครอัพ stat ตัวละครอัพเวลตัวละครได้นะสมมุติผมเลือก เป็นในส่วนของ ซันจิแล้วกันนะครับผมซันจิใช้อะไรบ้างนี่ครับผมนี่ นะผมก็จะใช้เป็น ซันจิตัวนี้นี่นะครับผมเมื่อคุณกดเข้ามาเนี่ยคุณก็จะรู้นะครับผมมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับดังนั้นการฟาร์มเนี่ยคุณก็ต้องไปเล่นใน chapter ที่เขาบอกก่อนนะครับผมนะอย่างเล่น chapter 8อย่างสังเกตไหมว่า chapter 10 ผมยังไม่ถึงนะครับผมมันก็จะยังเล่นไม่ได้แต่ทีนี้มันจะมีในส่วนของเขาเรียกว่า skip ข้ามได้คุณไม่จำเป็นต้องโดดเข้าไปเล่น เลยนะครับผมถ้าคุณสามารถ skip ข้ามได้เห็นไหมนี่คุณก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับผมแต่การที่คุณจะ skip ข้ามได้ chapter นั้นคุณต้องได้3ดาวเว้ยการที่เราจะเล่น Adventure ประจนภัยโหมดนี้ได้นะครับผมคุณจำเป็นต้องมีเนื้อเว้ยอันนี้เนื้อมันไม่ใช่ว่าคุณเล่นได้ตลอดนะครับผมนะ ไม่งั้นมันจะโกงไปนะครับผมดังนั้นมันจะมีเนื้อเห็นไหมฮะดังนั้นคุณต้องใช้เนื้อนี้เนื้อนี้นะครับสามารถที่จะ ถ้าใช้หมดแล้วมันจะ cooldown ขึ้นมานะครับรวมถึงเกมนี้นะครับผมก็ยังมีในส่วนของเรือด้วยเว้ยคุณสามารถเป็นเจ้าของเรือได้นะครับผม <laughs> เป็นเจ้าของเรือได้เว้ยแต่มันต้องมีการปลดล็อกนะครับผมนี่ดังนั้นผมก็จะใช้เรือ Going Merry ไปก่อนนะครับผมนะคิดถึงมากๆเลยนะเรือ Going Merry นะครับผมคุณอันดับแรกคุณต้องมีไม้ก่อนนะคุณต้องมีไม้ไม้หาได้จากไหนไม้หาได้จากการที่คุณเข้ากิลด์เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งคุณก็เอาไม้นี้นะครับผมมาทำการอัปเกรดด้วยอัปเกรดซึ่งตรงนี้คุณจะได้ในส่วนของ stack ตัวละครทุกตัว ย้ำนะครับว่าทุกตัวนะครับแต่มันจะเป็นการสุ่ม random นะครับผมสมมติผมทำการอัปเกรด10 ครั้งแวบ นะครับผม สมมติมันขึ้นมาอย่างนี้นะมันขึ้นมาอย่างนี้นี่มันจะบอกว่าคุณสูญเสียอะไรไปบ้างนะ HP คุณตกนะครับผมแต่นอกนั้นก็จะขึ้นนะครับผม ATK Critical ตกนะครับผมแต่อย่างนี้ผมถือว่าโอเคเพราะเขียวเยอะเขียวเยอะผมก็ save โลกาไปนะครับผมนะ ไม่พอใจผมกดอีกทีนึงหูรอบนี้ถือว่าใช้ได้ว่ะ โอเคครับแล้วเกมนี้แน่นอนครับเขามี community ให้คุณด้วยนะครับผมนั่นก็คือการสร้างเรือสร้างกิลด์นะครับผมก็ถ้าคุณเข้ามานะครับผมคุณจะได้สิทธิประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับผมอย่าง Lucky Money นะครับผมคุณก็สามารถมากดรับได้นะครับผมนี่เป็นซองแดงเหมือนตรุษจีนเลยว่ะนี่นะผมก็สามารถที่จะมามีส่วนร่วมในการพัฒนากิลด์ของคุณนะครับให้ไต่เป็นอันดับ top one ได้เลยนะครับความแข็งแกร่งเองสามารถที่จะมาหาเศษตัวละครนะครับผมนี่สามารถขอเศษตัวละครได้ด้วยนะผมอยากได้เศษของSS แล้วกันSS นะครับผมคุซันก็ได้แล้วก็ส่งไปอย่างนี้นะครับผมนะแต่ไม่มีใครให้หรอกครับผมนะคุซันมันโหดนะครับผมแล้วมีเรื่องของแลบด้วยนะสามารถ donate ก็ไปได้นะครับผม เพื่อเพิ่มศักยภาพในเรื่องราวเกี่ยวกับเรือเรานะครับผม และแน่นอนนะครับผมสำหรับสายเติมอย่างเรานะครับผมอย่างเราเหรอถุยนะครับผมนะ สายเติมอย่างเราก็มีในการ top up เว้ยนะครับผมเกมนี้นะครับผมเมื่อคุณเติมเงินจะไม่ได้ได้แค่แบบของ กระจอกกระจอกนะครับผมคุณจะได้สิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับผมนี่จะทำการถ้าคุณทำการ top up นะครับผมอย่างนี้ top up everyday ก็คือทำการเติมเงินนะครับผมหลายๆคนที่แบบว่าชอบเติมแบบเพื่อสุ่มกาชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเติมกันได้นะครับผมและสิ่งสำคัญคือนี่ก็จะมีของให้นะครับกด top up เข้าไปนี้นะครับผมนี่คือราคานะครับผมก็อาจจะไม่ได้แพงอะไรมากมายนะมีเติม100เพชรคุณก็สามารถ top up ได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับสิทธิประโยชน์ของเกมนี้คือถ้าเกิดคุณ VVIP นะครับการเล่นของคุณจะง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมคุณสามารถเติมนะครับผมเพื่อทำการ top up VIP ได้อย่างยกตัวอย่างนี่นะครับผมเป็น VIP 2นะครับผมนะก็มีการเติมเข้าไปนะแล้วก็ได้ VIP 2นะครับผม VIP 2ได้อะไรบ้างนะครับผมคุณมาดูสิทธิประโยชน์นะครับผมยกตัวอย่างนะอย่างอันนี้ก็คือ top up นะครับผม500 diamond นะก็คือต้องเติมถึง500เพชรนะครับผม แล้วก็คุณจะได้นะครับผมสถานะ everyday 4 รอบสถานะก็คือไอตัวเนื้อเนี่ยนึกออกป่ะได้4รอบเว้ยก็สามารถมาเติมได้ทำให้คุณแบบสามารถฟาร์มของได้ไวกว่าชาวบ้านเขานะครับผมแล้วก็ dungeon นะครับผม reset ได้2ครั้งนะครับผมนะไอ้ dungeon ที่แบบมันมีเขาเรียกว่าหาของอะหาของมันจะมีอยู่นะครับผมนะแล้วก็ ได้เบลีนะครับผมทุกๆวัน7ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็ได้ประมาณว่าโอเคได้แพ็คนี่แพ็คอันนี้ก็คืออันนี้นะครับผมนะนี่ได้ของนะแล้วได้เงินนะครับผมนะแล้วก็ได้ทุกอย่างของ VIP 1นะครับผมซึ่งเกมนี้นะผมถ้าคุณ เติมทยอยเติมนะครับผมหมายความว่าไม่ได้เติมทีเดียวก็ได้นะทยอยเติมไปคุณก็จะได้ของนะครับผมนี่ 3,000 เพชร 4,000 เพชร 5,000 เพชรนะครับผมจนถึงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับราวๆ15หรือเปล่านะโอเคนะครับผมนี่ก็คือ 500,000 เพชรเยตเป็ดนะครับผมเอาละครับแล้วสุดท้ายที่เดี๋ยวพี่จะมาเล่นน้องได้ดูสำหรับ1ตัวละครระดับ SS นะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผมคุณนะครับผมมันจะต้อง rare เลยนะครับผม summon special นั่นก็คือคิซารุนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวสำหรับตัวละครนี้ให้น้องๆได้ดูกันเลยทีเดียว เอาละครับตัวนี้ก็คือคิซารุนะครับผมที่พี่อยากจะมารีวิวให้น้องๆได้ดูนะครับผมนี่ detail ของพี่นะครับพี่อัพมาถึงเลเวล32นะครับผม ก็ในเรื่องของ complex ก็จะมีทั้งหมด 5 อันส่วนใหญ่จะเป็น ATK หมดเลยสังเกตไหมครับคิซารุนะครับผมเท่าที่พี่ไปเล่นมามันเป็นสายตัวละครที่ไปลด buff คู่ต่อสู้นะครับผม เป็นการลด buff ทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลงประมาณนี้นะครับผมอย่างเช่นท่าแรกนะครับผมลูกเตะความเร็วแสงนะครับผมก็เนี่ยนะครับผมโจมตีศัตรู1ตัวนะครับผมแล้วก็ เกิด 15% นะครับผมในการติด stun นะครับผมถ้าเกิดติด stun ก็คือศัตรูก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ท่าต่อไปนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมนะเป็น ท่าเพลงดาบของเขานะครับผมที่เขาเรียกดาบแสงมาขึ้นมานะครับผมนะก็เมื่อทำการโจมตีศัตรูนะครับผม1เป้าหมายนะครับผมจะทำการดูดซับนะครับผม 10% พลังโจมตีของศัตรูเนี่ยก็คือดูดมา 10% นะครับผมแล้วก็ 20% ของ def ด้วยนะครับผมนะสามารถดูดมานะครับผมนะเอฟเฟกต์นี้ do not stack นะครับไม่สามารถเก็บ stack ได้นะครับผมหมายความว่าก็อาจจะดูดได้ครั้งเดียวนะครับผมใช้ได้2 turn นะก็คือเพิ่มไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ก็คือเรื่องราวของเขาคือทำให้ตัวละครเขามันจะถึกด้วยนะครับผมถ้าเขามีการโจมตีนะแล้วก็ดูดพลังโจมตีไปอีกก็ทำให้เขาค่อนข้างมี damage ที่แรงนะครับผมตัวละครที่ครบเครื่อง สำหรับคิซารุนะค่อนข้างโกงเลยนะสำหรับตัวนี้นะผมนะแล้วก็มี passive อื่นๆอีกมากมายถ้าคือโหดดาวได้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับเพิ่ม damage ส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่ม damage หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูคิซารุกันหน่อยนะครับผมนี่ลูกเตะความเร็วแสง เคยโดนไหม perfect กดเองมันจะสามารถ perfect ได้นะครับผม มันก็เหมือนกับติดขี้อะไรเงี้ยนะ อุ้ยโจ๊ดโดนว่ะ โอเคครับ ตาย เรียบร้อย perfect ไป โดนไปครับผม โอ้ท่าโคตรเท่อะท่าโคตรเท่อะเพพี่ฝ่ายท่าโคตรเท่อะโอ้ยโคตรแรง โอ้เกือบตายครับผมโรบิน ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอเค ตายที อุ้ย ตายเรียบร้อยครับผมเจอบอสแล้ว เป็นฮินะเว้ยโอเคครับผม ถ้าไม้ตายไปดิโอ้โห30,000โคตรเถื่อน perfect แตก เอาละครับจบไปนะครับผมสำหรับคิสรู้นะครับผมคลิปนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนน่าจะได้ความรู้นะครับผม ได้ความรู้ได้เรื่องราวเกี่ยวกับเกมนะครับเวลาเซิร์ฟเปิดมานะครับผมยังทำอะไรไม่เป็นนะครับผมสามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับผมสามารถที่จะเรียนรู้กันได้เลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับผมสำหรับพี่ก็เคยผ่านมาบ้างนะครับสำหรับเกมแนวนี้ก็เลยพอรู้เบื้องต้นนะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้พี่อาจจะไม่ได้สามารถที่จะ รีวิวอย่างละเอียดเลยนะครับผมเพราะมัน detail มันเยอะมากแต่เชื่อว่า หลายๆอย่างในตัวเกมเองก็จะเริ่มสอนนะครับผมสำหรับใครที่ อ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยคือจะง่ายมากนะครับผมง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่อ่านไม่ออกก็มาดูคลิปพี่แล้วกันนะครับถ้าอยาก ดูอะไรอีกนะครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับผมนะแล้วพบกันใหม่นะครับผมในช่วงวันที่15เกมเปิดเลยนะครับไปเจอกันในเซิร์ฟนั้นเลยนะครับผมนะเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。